ต่อยกัน มาต่อยตรงนี้ดีกว่า
นี่ ตรงนี้เลยนะ
มุมนี้เลยเสานี้เลยดีกว่า
เคหนาม
ใช่แล้ว
เฮ้ยแบบนี้ดีกว่าผัดกันบล็อกผัดกันถีบดีกว่าใครจะโดนเสียบก่อนเนี่ย
เอาว่ะ เออ
<laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ตัวแปลก
<laughs> ใครโดนด้วยเนี่ย
โดนเสียบ อืออือโนบิตะ โนบิตะคุ้ง
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
แก๊งคนแคะดีกว่าไอ้เหี้ย
อยากจะตีกันสินะ ตามมาสิ
โดนโดน เอื้อโดนโนบิตะต่อย คุณจีนทำอะไร
ผมแค่หาเพื่อน ก็ไม่ขนาดนั้น ไม่น่า
หัวขาด
ไม่น่าจะสนิทกันขนาดนั้นนะ
หัวแอนเลยฮะ
ถ้ากระโดดถ้ากระโดดเหยียบทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
เออ
โคตรเท่ เคมีหลอก
เออไอ้เหี้ยใคร
ปากหัวเลย
เก็บ
โอ้ย
Sorry อ๋ออ๋ออ๋อไม่อย่าทำผมไม่
เอามันคนชั่ว
ไม่
โอ้ย ไม่นะยากจริงๆเลย
เป็นเป็นไปดังกลอุบาย ไม่กันหรอก เอ้ย นี่ โอ้ยโดนก่อนอะ
แทงขา
เอ้ยระยะได้
แทงขา
เอ้ยโดนเผาจากไหนเนี่ยโอ้
เออ
ไอ้ไอ้มวยไทยนี่เขาใหญ่
เฮ้ยลูฟี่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 
ไอ้มวยไทยเนี่ย มันปวดป่วนไปทั่วเลยเนี่ยมวยไทยเนี่ย
ลูฟี่
ไอ้หนา
เออ
เอ้ยถึงเลย
เออฟันขา
เอ้ยไปถึง
แทง เอ้ยกันได้อืม โอ้ยแรงแรง
อิช
โอ้ย
ไม่เอา
โอ้ย
อิช
ชวับ
เฮ้ยกันไม่ได้
คุณต้องเตรียมรับสิ่ง โดนโดนเบื้องหลัง
อยากสวย
ว่าบอกกูเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย นี่แน่ฉันไวกว่า
เอ้ย
เฮ้ยฉันสั้น
เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น
ไอ้นี่มันชอบแจมอ่ะ
อ่า เออกันได้
เอ้ย
เฮ้ยเล่นกันอยู่อ่ะ
เอ้ย
เออ เออ
โคเท่
เออ เออ
เอาดาบหลุด
เฮ้ยกระเด็น
อาวุธ หลุดแล้วสินะ
เรากระเด็นได้ยังไงวะ
หลุดแล้วสินะ
ไม่มีความปราณี
เฮ้ยเข้าหลังเข้าหลัง จังหวะนี้แหละ
บวกเลย
เอ้ย
เออฟันหัวใครไม่รู้ไอ้เหี้ยเอ้ยติดลบ อ๋อ ไปไหนก็
โอ้โห คาผนัง
เฮ้ย
ไปหลังเต็มเลย
เฮ้ยเพื่อนขอยืมหน่อยเดี๋ยวเอาไปคืนให้ แอะ
โอ้ยติด เออติดอะไรเนี่ย
อัพไป อัพไปอุ๊ย ขอโทษครับ มา
ทำไมมึง
เงย สั้นไปสั้นไปเอ้ยห่างไป
ยีนกูเจ็บโอ้ยยีนไอ้เหี้ยด้วย
เฮ้ยมีของมาให้เพื่อน เนี่ย
นิสัยไม่ดีเลยเพื่อนกู
อืม ปักไหล
เลื่อนเลยกลุ่มเดียวเลย
อืม
เฮ้ย มันเอามันเอาไปใช้ได้มึงดึงออกมาใช้ต่อได้เนี่ย
ได้จริงเหรอกูถาม
เออนี่ ทำให้ดูก็ได้เนี่ยเนี่ย
ไม่เห็นได้เลย
สมมติเสียบคนเนี้ย
มึงหลอกกู
นี่เดี๋ยวหยิบให้ดูเนี่ยเนี่ย เนี่ย
<laughs>
แล้วกลับมาใช้ได้ด้วยเนี่ย
เฮ้ยมีการตะลุมบอล
แคนเซิลเช็ดเลย
ปลาใส่
ก่อกองไฟกันแล้ว
ฮะ ไม่ตรงไม่ตีกันแล้วเลย อยู่ดีๆมิตรภาพก็ก่อตัวเงี้ย เอ๊ ถ้าผมทำแบบนี้จะเป็นไง
อีกอย่าง
เดี๋ยวปรับกลับกันปรับกลับกัน
อืม อืม
อ่ะหมาหมาหมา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 โอ้โอ้ย
อืม
อ้าว เอ้า เฮ้ย มีคนแจมอีกแล้วอ่ะ
เออมามามาโอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยหลังหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยลุมมันดิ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  ลุมมันดิ
เหี้ยอะไรเขาตีกันอยู่เนี่ยมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
ลุมมัน
รู้เรื่องไหมเขา ตีกันอยู่เนี่ย
ลุมมันดิ เออ โอ้ย โอ้ยไม่มี
จะได้ต่อยกันไหมเนี่ยวันนี้
เออเอาไอ้
เออ
มา ไอ้เหี้ยแพ้แซ่บ
โอ้ย
ขอโทษ ดูตีนดิ ตีนยังติดอยู่เลย
โอ้โอ้อะไรแหละ ไม่ต้องลงมา
ครับเพื่อน
จะเข้าไป เข้าเออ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 อะไรแหละ มันซ้ำซ้ำ
ว้าไอ้แม่แม่งปักหัวกู
หล่นลงไปลูกเอาตาย
โอ้
โอ้ยโอ้ยปลาขวาน
โอ้ยมันปาหิน
เอ้ยคุณต้นไปไหนเนี่ย เน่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 
ไปแล้ว
คอนโยเนีย
เฮ้ย เอ๊ย
อย่างเป๊ะ
ไม่นะ
อย่ามายุ่ง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
จ๊ะเอ๋ ไอ้เหี้ย เอ๊ย ตัวอย่างแน่น
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เกาะน้ำมาไอ้เกาะน้ำ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
รัดกูเฉยเลย
เฮ้ย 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 หนี
หัวขาด เอา
พวกแกทำอะไร
ดาบหล่น ผมมาช่วยแล้ว เออ อะไรล่ะ โดนแบร์แท็บ เรียบร้อยโดนแทง โอ้ยใครเล่นสโมกเนี่ยมองไม่เห็น โอ้ยโอ้โอเค เพื่อนทีมโหดจังวะ เพื่อนแม่งทีมไม่โคตรโหดเลย
เซอร์ไพรส์ เฮ้ย ล้อเล่น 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 เฮ้ย
เดี๋ยวผมเข้าไปทางข้างล่าง มันไส้ชิบหาย อย่างแน่นนะผมเข้าไม่ได้เนี่ย โอ้ยสโมกอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวผม ตั้งหลักก่อน เออ
จ๊ะเอ๋ โอ๊ย
ไอ้วางกับ
โอ๊ยไอ้
คน
เฮ้ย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 
เหี้ยเอ๊ย
ฉันรักแล็กดอเกมนี้จริงๆ มันแอบข้างหลังหรือเปล่านั่นน่ะ
เออ
สักคนแหละสักคนแหละ
เดี๋ยวเลือดเดี๋ยวเลือดสี่ ชั้นสองบนปราสาทมีนักธนูเต็มเลยอะ ต้องไปดัก
เฮ้ยคนแคะนี่
เอื้อ
อืม อืมคนแคะ คนแคะ เสื้อสโนไวท์เหรอ บุกเข้า แน่นโอ้ยมาแล้วเดี๋ยวเอาคนนะโอ้ยมาเยอะมาเดี๋ยวเคาน์เตอร์ให้เพื่อนเคาน์เตอร์ให้เพื่อนเคาน์เตอร์ โอ้ยโอ้ย เออล่วง
ตก
โอ้ย มันมีม้าสองตัวเก็บไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหน
เออ
นี่
เฮ้ยมาอีกแล้วเออสวย
เออสองตัวไปเลย
เฮ้ยคุณจีนช่วยผมด้วยผมโดนไล่
ไล่ดุจังวะ <laughs> ล้มเลย
อ้าว <chuckles>
โอ้ย เฮ้ยอย่าหนี มาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย <laughs> เรียบร้อย เอาเลยเพื่อน เอาเลย <laughs> เฮ้ย nice โอ้โดนเพื่อนเฉย เฮ้ยเสียง เฮ้ย โอ้เท่จังเลยพี่เท่เอาเอา <laughs> เท่ได้แป๊บเดียวเลย
อย่าอย่าเข้มมากเราอะอย่าเข้มมาก
มาอีกแล้ว
อืมแทงหลัง
เออนั่นแหละ
เอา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 โถเฮ้ยกลับมา วอร์มรอแล้วเนี่ย
จะรอบตัว
ไปช่วยเพื่อนนัดก่อน
วอร์มรอแล้วเอามามามาเออเออ
เรียกปีกขวาแบบ
เออลงมาลงมามึงลง
เออ
ลงม้ามา
Why you bullying me?
ชอบมาขี่ม้าเนี่ยชอบนะฮะ มาแล้วมาแล้ว เออรู้ระยะก็รู้เรื่อง
อืมวิ่ง
จังหวะนี้แหละ
เอาติดเพื่อน
เออนั่น
เออวางระเบิดแล้ววางระเบิดแล้ววางระเบิดแล้ว
ตูมเย่
เฮ้ยเพื่อนระวัง <laughs> เพื่อนระวัง
เฮ้ยไม่ทำเฮ้ย
กูเตือนมึงแล้ว
เหี้ยอะไรมึงระเบิดปั๊บเตือนกูเลยไอ้สัตว์